สวัสดีค่ะเอาผมกับช่องมันเอตานะฮะ ก็ในวันนี้ผมจะมารีวิวบนบ้านนะฮะ ก็คือมันจะมืดนิดนึงนะ โอเค มารีวิวจริงๆนะ ก็คือจะมารีวิว อันนี้คือคลิปใหม่นะ ที่ผมถ่ายนะ ก็คือ ถ่ายวันนี้เลยนะ ก็คือ ก็โอ้โหนี่ก็ประมาณนี้นะ ก็จะมีเสื้อผ้าของป้านะ ของป้าแล้วก็ของ ของป้าอย่างเงี้ยก็จะมีระบบไฟ เราจะซูมให้ดูนี่ระบบไฟ แล้วก็จะมี หน้าต่างแตกนะ หน้าต่างแตก ก็จะมีพวกปฏิทินเก่าพวกเสื้ออะไร นะพวกเสื้อพวกอะไรอย่างงี้ก็โอเคตัวขนาดนี้เนาะ แล้วก็ต่อไปก็ในบ้านนะ ผมจะไม่พูดอะไรมันนะ เดี๋ยวป้าด่าเอา ก็คือเป็นแล้วก็จะเป็นที่นอนป้าอย่าง perfect เหรอ แล้วก็จะมีแบบพวกตุ๊กตาเก่าปลั๊กไฟแล้วก็ อีกหลายอย่างเลยก็ อีกเยอะเลยนะทุกคนก็ ไม่มีอะไรพูด เหนื่อยเกิน ไอ้ก็แคสเกมทำมาทำมาแล้ว ก็วันนี้ คลิปแคสเกมอาจจะเยอะก็ได้ ขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงวันเสาร์ คลิปโดนลบนะ คลิปผม ลบนะลงลบนะ ไม่ว่าคลิปไร้สาระโอเคกันเลย นี่คือพวกเสื้อผ้าเก่าอย่างนี้ นี่แล้วก็จะมีหม้อมี หน้าต่างมี เครื่องสำอางของป้า อันนี้ก็คือคลิปจะไม่เล่นยานะขี้เกียจละ เหนื่อยด้วยเพิ่งมาเหนื่อยๆด้วย เฮ้ย ตกใจหมด นะอันนี้ก็คือเป็นภายในบ้าน ภายในบ้านก็จะมีแค่ของเก่าๆอยู่ในนี้นะ ก็ ก็ไม่รีวิวนะ ช่างสอนก็ไม่ไม่ได้มีของเยอะแยะอะไร ก็ได้กระเดียอะไรเยอะนะครับ แล้วก็จะมีพวกเสื้อผ้าอะไรเก่าๆมีหม้อน้ำก็มีประตูบันไดแล้วก็มีหน้าต่าง ก็ตู้แล้วก็พื้นไม่ได้กลัวแล้วก็กระเป๋าเก่าๆแล้วก็ พวกที่นอนเก่าๆแบรนด์เนมก็มีพระมี สารแล้วก็มีพวกไฟอย่างนี้นะก็ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ติดตามช่อง กดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามช่องไม่ตันสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันได้คลิปใหม่ สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน